โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตาม อิมัง บังสกุลจีวรานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณสยามะ สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
บังสกุลจีวรานิ
บังสกุลจีวรานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทินัญจะ ญาตกานัง การตกานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องบังสุกุลจีวร
เครื่องบังสุกุลจีวร
พร้อมปัจจัยไทยทาน
พร้อมปัจจัยไทยทาน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอภิกษุสงฆ์จงรับ
เครื่องบังสุกุลจีวร
เครื่องบังสุกุลจีวร
กับทั้งปัจจัยไทยทาน
กับทั้งปัจจัยไทยทาน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่พระบูรพาจารย์ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่พระบูรพาจารย์เจ้าทั้งหลาย
หลวงปู่พระครูมานิตสัมมนคุณ
หลวงปู่พระมานิตสัมมนคุณ
แก่บรรพบุรุษของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่บรรพบุรุษของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ทายกทายิกาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ทายกทายิกาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ผู้ล่วงลับไปแล้วนั้น
ผู้ล่วงลับไปแล้วนั้น
ถ้ายังตกทุกข์
ถ้ายังตกทุกข์
ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
ส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญส่วนกุศล
นำไปค้ำชูอุดหนุน
นำไปค้ำชูอุดหนุน
ให้พ้นจากทุกข์
ให้พ้นจากทุกข์
ถ้ามีความสุข
ถ้ามีความสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานเทอญ
กาลนานเท เถิด
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ประชุมเพลิงกัน ประชุมเพลิง ให้พระครูจุด
อย่าฝ่า อย่าฝ่า
มาให้พระครูจุด
ไปหาอาจารย์
มายกถวายกัน
เดี๋ยว เอามาของเดี๋ยวก่อน ค่อยวางตุ่ม วางไว้ก่อน
นายกถวายกัน
เดี๋ยว เอามาของเดี๋ยวก่อน ค่อยวางตุ่ม วางไว้ก่อน
การนี้ครับกำลังประกอบพิธีบังสกุลนะครับเช่าบังสกุลแล้วก็เผาชื่อนามสกุลบรรพบุรุษ ผู้เคยสร้างบ้านแปลงเมืองบ้านราชสำราญและเจริญหมู่7หมู่10นะครับณ ศาลาการเปรียญวัดราชสำราญครับ บรรพบุรุษผู้เคยก่อสร้างแปลงเมืองครับยกตัวอย่างเช่นพ่อหนูมอนวงคำเหลานะครับ ตระกูลวงคำเหลาและทุกตระกูลครับผู้ใหญ่บ้านคนแรกพ่อหนูมอนวงคำเหลานะครับซึ่งเป็นพ่อโตของกระผมธรรมวิสุทธิ์วงคำเหลาเองนะครับ กำลังบังสกุล ชื่อแล้วก็เผาชื่อนามสกุลนะครับ จะได้กรวดน้ำอุทิศไปหาครับตอนนี้กำลังบังสกุลชื่อนะครับ ได้ประชุมชื่อแล้วนะครับ ทุกท่านก็โมทนาสาธุได้ครับ หวังว่าบุญกุศลที่ คณะญาติโยมทายกทายิกาได้สร้างธรรมในครั้งนี้จะไปถึง ผู้เคยสร้าง นะครับ ผู้เคยสร้างศาลาการประเรียนตั้งแต่ปี 2514 ช้ามาแล้ว 54 ปีเป็นต้นมาครับ ขอโมทนาบุญครับให้ดวงวิญญาณท่านไปสู่สวงสวรรค์ครับ
มันสิเฮีย วางเลยก่อนวางเลยก่อนวางก่อนเดี๋ยว มันฮ้อน อย่าหน้าเขาได้บาทเด้ออย่าหน้าเขาได้บาท
ต่อไปรับพร
เดี๋ยวเด้อ กล่าวภัตตาหารสะก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอาน้ำมอดไปหันมันควรเอาเทน้ำลงสะก่อน
เดี๋ยวเทน้ำลงมันควร เบาบ่ เข้าใจ
เอาสะก่อนมาเดียว มา ว่านะโมพร้อมกันสะก่อน นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตาม อิมานิ มะยัง ภันเต มะตะกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะตะกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุ อาทินัญจะ ญาตกานัง กาลัตตกานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มตกภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอภิกษุสงฆ์จงรับ มตกภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีพระบูรพาจารย์ของข้าพเจ้าทั้งหลาย หลวงปู่พระครูมานิตสัมมนคุณ
หลวงปู่มานิตธรรมนคุณ
แด่บรรพบุรุษของข้าพเจ้าทั้งหลาย
บรรพบุรุษของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ทายกทายิกาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทายกทายิกาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ผู้ล่วงลับไปแล้วนั้น
ผู้ล่วงลับไปแล้วนั้น
ถ้ายังตกทุกข์ ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศล นำไปค้ำสู่อุดหนุน
ไปค้ำสู่อุดหนุน
ให้พ้นจากทุกข์
ให้พ้นจากทุกข์
ถ้ามีความสุข
ถ้ามีความสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
หัวดอก มันได้มาแล้วก็อยู่ปีแล้วเนาะ มันได้มาแล้ว
อยู่หม่องเก่านี่นะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค
วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก
ภะวะ อะภิ
วาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติตัง โม จะยัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ
ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง Rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
เอาต่อไปไหว้พระ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. เอาว่าคำว่าพร้อมกัน Handa dāni mayaṃ bhante āpucchāma bahukiccā mayaṃ bahukaṇṇiyā.
Yassa dāni tumhe kālaṃ maññatha.
Sādhu bhante, sādhu bhante, sādhu bhante. เอา ลาแล้วก็บ่ให้กลับเด้อ พี่น้องสู่ผู้สู่คน อยู่นำกัน พวกกันก็ในบ้าน อยู่นี่ตะวันลาแล้วก็บ่ให้เมียดอก บ่ให้กลับ อยู่ตะวัน
เพื่อนเราขอบคุณนะ สาธุ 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 อนุโมทามิ อนุโมทนาบุญกับคุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่ออกทุกท่านครับ ขอบพระคุณในเมตตานุเคราะห์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ครับ เมตตามารับทักษิณานุปทาน สักกนิจจาใหญ่นะครับ ผู้สร้างบ้านแปลงเมือง ผู้สร้างศาลาการเปรียญหลังเก่าครับ ตั้งแต่ พ.ศ. 2514 ครับ โมทนาบุญกับข้าวกล่องปิ่นโตสายทุกสายครับ โมทนาบุญกับเจ้าภาพน้ำปานะนะครับ โมทนาบุญกับผู้นำชุมชนเฮานำนะครับ โอกาสนี้ก็อย่าเพิ่งกลับนะครับ ถ้ากินข้าวฮ่วมพา กินปลาฮ่วมถ้วยก่อนนะครับ กินข้าวนำกันแซ่บๆ ก่อนกลับครับ เนาะ มื้อนี้ก็ขอบพระคุณทางด้านพ่อพราหมณ์ บุญมี โคตสาธรรมครับ พ่อพราหมณ์ดุงเนาะ พ่อพราหมณ์หมู่ 7 ครับ พาประกอบพิธีจนสำเร็จแล้วเรียบร้อยบริบูรณ์ครับ ทายกก็เคนภัตตาหารกลับบ้านเนาะ เพิ่นรับแล้วครับ โอกาสนี้ก็เรียนเชิญพ่อผู้ใหญ่บ้าน ศักดิ์ชัย บุริวงศ์ครับ ผู้ใหญ่หมู่ 10 บ้านราษฎร์เจริญ ได้กล่าวขอบคุณนะครับ ในนามของผู้นำชุมชนครับ เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ แล้วก็แจ้งกำหนดการนำครับ มื้อนี้ 20 ธันวาคม 2568 ครับ เป็นมื้อสักกนิจจาหา บรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้เคยสร้างบ้านแปลงเมืองวัดวาอารามโดยมีพระครูมานิสมณคุณ เจ้าตำบลรูปแรกนะครับแล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็เจ้าอาวาสหลายรูปตั้งแต่ตั้งวัดมาครับ แล้วก็ทางด้าน พ่อแม่ปู่ย่าของท่านเองครับ เนาะว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกคือพ่อหนูม่อนพวกครอบเรานั่นแหละนะครับแล้วก็ทุกท่านละนะครับ ช่วงนี้ก็โมทนาบุญครับให้คุยกันนะครับเสวนากันเนาะ กับผมธรรมะพิสูจน์พระครอบเหลาครับมามวยด้านพิธีกรหากผิดพลาดประการใด ก็กราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้ครับเนาะต่อไป วันที่ 24 นะครับเฮาสิเริ่มต้นรื้อนะครับโครงสร้างเนาะว่าจะเป็นหลังคา เสาต่างๆนะครับเอาเสียศาลาการประเรียนหลังใหญ่10 กว่าล้านบุญละนะครับก็อาศัยศรัทธาญาติโยมพ่อพี่น้องมาซอยกันสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่กันเก่านะครับเนาะหลังใหม่ด้วยกันครับ สุดท้ายครับวันนี้ก็ผมขออ้างอิง เอาคุณพระศรีรัตนตรัยครับบุญกุศลคุณงามความดีบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อพระผู้เฮาครับพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ บารมีของอดีตบุรพาจารย์หลวงปู่พระครูมานิสมณคุณ เจ้าตำบลรูปแรกครับและบารมีบรรพบุรุษผู้สร้างบ้านแปลงเมืองครับดลบันดาลให้ทุกท่าน ที่มาร่วมบุญครับลูกหลานเหลนหล่อนทุกท่าน ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญครับเจริญยิ่งด้วยอายุวันะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยโชคลาภเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยครับโชคดีมีชัยอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนอย่าป่วยถูกหวยงวดสิมาครับเนาะ สุดท้ายวันนี้กับผมธรรมะพิสูจน์ของเราครับ ก็ จะ ได้ขออนุญาตเนาะ ให้ครูบาอาจารย์ได้ฉันประธานเทศครับ แล้วก็ วันที่ 24 ครับเริ่มต้นบุกเบิก นะครับนำกันครับเนาะสุดท้ายก็เรียนเชิญพระผู้ใหญ่บ้านสาวชัยบุญวงศ์ครับได้กล่าวขอบคุณนะของผู้นำชุมชนเชิญความเคารพครับ เอาเบาไว้ออกไม้อันนี้
กราบนมัสการหลวงพ่อพระครู
ประภาพร
ภาครคุณเกียรติเจ้าวัดวัดราชสำราญ หลวงพ่อหนองสลาหลวงพ่อท่าเจริญหลวงพ่อ คุณหลวงพ่ออาจารย์ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่มาร่วมบุญ สังอนิจจาหาหลวงปู่ บ้านเฮาอายุมื้อนี้ พ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาเฮ็ดบุญร่วมกันนะครับ เอาแสงหมอ ขอเป็นตัวใส พร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันทั้งหมู่ 7 หมู่ 10 ครับ กับผมก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ
สาธุครับ ผู้ใหญ่บ้านศักดิ์ชัย บุรีวงศ์ครับ ผู้ใหญ่หมู่ 10 ก็ได้กล่าวขอบคุณโมทนาบุญแล้วครับ เนาะ ราษฎร์สำราญ ราษฎร์เจริญ เมืองคนใจงาม น้ำบ้านเพราะ ตลาดเหมาะ หมอเก่งงาน รักบ้านศักดิ์สิทธิ์ เป็นมิตรทุกคน ประชาชนสุขสันต์ ร่วมกันพัฒนาวัดวารุ่งเรือง บ้านเมืองร่มเย็นนะครับเนาะ สุขีสุขังร่ำรวยทุกท่านครับ สุดท้ายอีหลีกะให้กินข้าวนำกันก่อนกลับนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีมีความสุข อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน อย่าป่วย ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆ ครับ ขอบพระคุณครับ สวดๆ นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ รายงานสดโดยกับผม ธรรมาพิสุทธิ์ วงศ์คำเหลาครับ มหามุ้ยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ